อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องใบปอฟาร์ม ชาแนลครับ กับช่วงแลงๆของวันที่ 21 มีนาคม 2567 ครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้อง เลาะมาเยี่ยมชมคอกเสี่ยเอ๋ครับผม วันนี้มาเมืองว่าเสี่ยเอ๋สิมี ควายราคาถูก เป็นตาเลี้ยงมาฝากพี่น้องจักตัวมื้อนี้ เอาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง มาพบกับเสี่ยเอ๋กันเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีมาฝากพี่น้องจักตัวน้องเอ๋มื้อนี้
มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องสามตัวครับผม
สามตัวนะครับเนาะ
ครับผม สามตัวครับผม
นี่บ่แม่แรกเฮา
ครับ แม่แรกนี่แหละครับผม
เป็นแม่ลูกป่ะน้องเอ๋
แม่ลูกครับผม ครับ
แม่ลูก เอาพี่น้อง รายละเอียดมันก็ได้เอ๋
ตัวแรกครับ แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ กับแม่ส่วนสูง 142 ครับผม
ครับ
ครับ
แม่สถานะยังไงครับ
แม่สถานะท้องว่างครับผม
ท้องว่างเนาะ
แม่นครับผม
ลูกตัวเมียป่ะครับ
ลูกตัวเมียครับผม
นี่บ่ลูกเพิ่น
แม่นครับ เพิ่นห่วงกินหญ้าครับผม
ลูกได้จักเดือนน้องเอ๋นี่
ลูกได้ประมาณ 3 เดือนกว่าครับ 3-4 เดือนนี่แหละครับผม
3-4 เดือนนี่เนาะ
แม่นครับผม
ลูกเต้าเหล่าไผเนาะครับ
ตัวนี้ลูกพ่อคุ้มฝูงครับผม
เป็นพ่อคุ้มฝูงเนาะ
ครับผม นี่แหละครับ ลูกเพิ่น
กินหญ้าดีตัวนี้
กินหญ้าดีครับผม
ทั้งแม่ทั้งลูก
แม่น เพิ่นห่วงกินหญ้าครับผม เดี๋ยวลูกมา นี่แหละครับผม
ยามแลงพี่น้อง มาถ่ายกับมาถ่ายเอายามเขาแลงยามเพิ่นกินหญ้า
ครับ นี่แหละครับ
เอาปล่อยลงตรงนี้ ปล่อยเพิ่นกินหญ้าแล้วครับผม แม่นี่สูง 142 เลยตรงนี้
แม่นครับ สูง 142 ครับผม
สถานะท้องว่างอยู่แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับผม
สถานะท้องว่างแล้วพี่น้อง เป็นควาย
เนี่ย ครับผม
โครงสร้างใหญ่เนาะ
โครงสร้างใหญ่อ้างดีครับ
สร้างดีพี่น้อง อ้างดี
ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยครับผม
กินหญ้าดีคักเด้อ
ครับผม
แต่ว่าตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ครับผม
เบิ่งเอารถพี่น้องพุ่นนะ ป๊าดโธ่ เป็นขึ้นจักเทื่อไปครับ หรือจังไดครับ
ตัวนี้เจ้าของเก่าเพิ่นว่าขึ้นแล้วรอบนึงครับผม
เอาขึ้นแล้วรอบนึงเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ เอาไปนี่ อีกบ่โดน
อีกบ่โดนครับผม
ไปจับสัตว์ดีๆก็น่าสิได้ผสมนั่นบ่หนู
แม่นครับผม
โคมนี่เขาเปิดไปหลายปานใดน้องเอ๋นี่
ตัวนี้เปิด โคมนี่เปิดไว้ 45,000 ครับผม
45,000 บาทเนาะครับ
แม่นครับผม
โอ้ คักเด้อพี่น้อง เป็นแม่ลูก ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เป็นตาซื้อไปใส่หญ้าอยู่ครับพี่น้อง มึงกินหญ้าบักเก่งครับผม
พี่น้อง 45,000
ครับ โครงสร้างใหญ่ๆครับผมนะ
เป็นแม่โครงสร้างเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยากตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยน้องเอ๋เนาะ
ครับผม แม่นครับผม
เอามาใส่หญ้าคราวเดียวพี่น้องกินหญ้าดีไปนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ
แม่นครับ ใส่หญ้าอีกบ่เกินเดือนครับ
คันไอ้เพิ่นเต็มมานี่
อย่างใหญ่เลยครับ
คักขนาดเด้อพี่น้อง
มึงครับ
เบิ่งรถพุ่นนะ เป็นควายหน้าเขาดีพี่น้อง หน้าเขาดี ต้นโตดี อ้างดีต้องเอ๋เนาะ
แม่นครับ อ้างใหญ่ครับ คันเต็มมาบ่แม่น้อยครับแม่นี่
อัตลักษณ์ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขาดี
นี่ครับ
เล็บบ่ครบบ่ขี้ต้องเอ๋เนาะ
แม่นครับผม เล็บดีครับผม
บ่มีตำหนิแน่นอนเอ๋
บ่มีครับผม
เอาพี่น้องมาเบิ่งทางท้ายนี่เป็น
นี่ครับ
ปาด
ไข่ใหญ่ครับผม
ถ่ายดีนะพี่น้อง
ครับ
ไว้ถ่ายดีถ่ายใหญ่ดี
เป็นง่วงกินหญ้าครับนี่แหละ
เพิ่นห่วงกินหญ้าพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากอยู่เอาไปรถตรงนี้ครับ โอ้กินหญ้าดีขนาด
หญ้าอย่างดีเลยครับ
เอารถพี่น้อง เอาตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียเลยว่ามึงลูกเพิ่นนั่นบ่ อันนี้เป็นลูกเพิ่นเด้อพี่น้องลูกตัวเมียครับ เป็นพ่อคุ้มฝูงเนาะเอ๋เนาะ
แม่นครับผม
แต่จักเดือนกว่าเอ๋
ประมาณ4 เดือนครับ3-4 เดือนนี่แหละครับผม
3 ถึง 4 เดือนนะพี่น้อง
นี่ครับ
พุ่นนะ
กินหญ้าเก่งถึงแม่ถึงลูกครับผม
โอ้คักขนาดพี่น้อง ไปใส่พอใหญ่ๆเนาะเอ๋เนาะ
แม่นครับ
ถ้าขึ้นแล้วไปใส่พอดีๆพอใหญ่ๆพอดังๆเด้อพี่น้อง
แล้วโครงสร้างแม่ก็อย่างใหญ่ครับผม
คิดว่าสิคักอยู่พี่น้องลูกออกมานี่
เอาไปถึง
นี่ขนาดพอคุ้มฝูงก็ ถือว่าดีเติบเลยเนาะเอ๋เนาะ
ครับผมเลี้ยงอุ้ยๆแล้วครับ
ถือว่าดีเติบเด้อ ลูกออกมาเลี้ยงหุยๆอยู่
นี่แหละแม่ก็กินหญ้าเก่งๆนี่แหละครับผม
กินหญ้าดี โอ้กินหญ้าดีครับพี่น้อง เบิ่งนี่ปลูกไว้ว่าท่านโดนได้แปดเลยเบิ่งนี่ เอาพี่น้องเอา ตัวนี้เป็นแม่ลูกแม่สูง142มันบ่เอ๋
ครับผม แม่นครับผม
142สถานะตัวนี้ก็คือท้องว่างแต่ว่าขึ้นแล้วรอบนึง
ครับผม
กับ ลูกสาวอายุ3 เดือน
ครับ3-4 เดือนครับผม
เป็นลูกครับเป็นลูกตัวเมียอายุ3 ถึง 4 เดือน
ครับผม
น้องเอเปิดไว้ในราคา45,000
นี่แหละครับ
บาทเนาะเอเนาะ
แม่นครับ45,000ครับผม
45,000 บาทแล้วพี่น้องเด้อเอาท่านใดสนจิตสนใจอยาก ได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่พี่น้องเอาไปเลี้ยง ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มราคาแต่ได้ลูกตัวเมียอย่างดีพี่น้อง แม่เพิ่นก็โครงสร้างใหญ่สูงเป็นควายสูงควายอ่างควายใหญ่ เอาไปใส่หญ้าข้าวเดียว ถ้าขนาดพี่น้องกินหญ้าดีๆจังซี่ เอาพี่น้องตัวนี้เป็น แม่ลูกลูกตัวเมียครับน้องเอ๋เปิดไว้ในราคา45,000 บาทราคานี้เฮายังต่อรองกันได้อีกบ่ครับน้องเอ๋
ต่อได้ครับผม
ต่อได้อีกเนาะ
ครับผม
เอาถ้าได้สนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอ๋เข้ามานะครับสำหรับโคมแรกของเฮา จบไปครับมาเมืองตัวต่อไปครับพี่น้องครับ พี่น้องมาเมืองตัวต่อไปครับตัวที่สอง ขอรายละเอียดได้อีก
ตัวที่สองเป็นแม่ผสมแล้วครับผม ผสมกับเพชรลำโขงได้25 มือครับผม กับส่วนสูง146บวกลบครับผม
โอ้แม่ใหญ่เลยพี่น้องสูงดีแล้วตัวนี้นะ
ครับผม ถึงใหญ่ถึงยาวถึงอ่างครับผม
เป็นกล้วยสายพัฒนา
ครับผม
เป็นกล้วยโครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่
ครับผมโครงสร้างใหญ่ครับผม สายอุทัยครับผม
ตัวนี้สายอุทัย
แม่นครับผม
เอาพี่น้องมึง
แข้งขายางใหญ่เลยครับผม ถึงยาวพร้อมครับผม
มึงเอารถพี่น้อง แยกลูกมาหน่อยเองสิ
แม่นครับขายลูกไปแล้วครับผม
ขายลูกไป
แม่นครับผม
โอ้ก็เอามานี่เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่นครับเอาเป็นแม่ลูกครับผม
แยกลูกไปแล้วลูกตัวผู้ตัวเมียครับขายไป
ลูกตัวผู้ครับผม
ตัวผู้เนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้อง
ลูกไปเที่ยวเวียดนามแล้วครับผม
<laughs> เป็นแม่บอกแม่ ใหญ่บักคักได้อพี่น้องพุ่นนะสูง145พอดี
แม่นครับประกันได้เลยครับ
ประกัน145
แม่นครับผม
โอ้คักขนาดพี่น้อง พี่น้องเบิดเอามาเมืองพาพี่น้องมาเมือง หน้าตาทางเขาเพิ่นเนี่ยไป
นะครับ
พี่น้อง
สายอุทัยครับผม
ที่วงเขาเปิดกว้างพี่น้อง
ครับผม
หน้าตาดีอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องพุ่นนะ ตาแต้มแจ่มจ้ำพี่น้อง เขาเปิดดีเป็นเขาทรงคาราบาวเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม แม่นครับผม ลูกที่สาม
ได้ลูกมาจากตัวเลย
ลูกที่สามต่อไปนี่แหละครับผม
ได้ลูกมาแล้วสองตัวแล้วเอ๋
แม่นครับผม
ลูกตัวที่สามตัวต่อไปได้อพี่น้องพุ่นนะเอิกมะพร้าวใหญ่ๆพี่น้องป้าโดยเฉพาะแข้งขาไปได้อพี่น้อง
พุ่นครับมึง เออบอกข้าว นะครับ
แข้งขาดีแข้งขาใหญ่ กระดูกกระเดี่ยวดีพี่น้อง เป็นกล้วยโครงสร้างดีอ้างดีเลิกดีพี่น้อง
ครับผม
หมอสำหรับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เปิดไปจักบาทตรงนี้นี่
ตัวนี้เปิดไว้57,000 บาทครับผม
57,000 บาทเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
โอ้คักพี่น้องเอาพาพี่น้องมามึง
นี่แหละครับ ตะก้อนกระแสนพุ่นละครับตะก้อน
ด้านท้ายเพิ่นเนี่ยบัดนี้ พี่น้อง ท้ายใหญ่ท้ายเปิดกว้างพี่น้องกกหางใหญ่ ผู้หางยาวพี่น้อง พุ่นนะ โอ้โดยเฉพาะกระดูกแข้งขาเพิ่นเด้อ กระดูกแข้งขาเพิ่นนี่เป็นควายที่ กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่
กินหอดว่างก้อนปลายปีเด้เนาะครับเนาะ
โครงสร้างดี
ราคาไหม
เฮาผสมตัวใดก็เอ๋
เพชรลำโขงครับผม
เป็นลำโขงเนาะ
ครับผม
ได้จักเดือนครับ
25 มือครับผม
25 มื้อ
ครับผม
ผ่านรอบเด้อพี่น้องเด้อผสมเพชรลำโขง เอาพี่น้องไปรุ่นเอา
นี่ครับ
อีกประมาณ2 เดือนตรวจท้องได้
ครับผม
เอาพี่น้อง ขนาดพี่น้องเป็นแม่บอกตัวบอกใหญ่เลยพุ่นนะ 50,000 เท่าใดก็
ยังไง 57,000ครับผม
57,000 บาทราคานี่ต่อรองได้อยู่นั่นบ่เอ๋เนาะ
ครับผม เอ๊ะ
ขนาดพี่น้องพุ่นนะป้าด
ยังไงเลยครับพี่น้องเอ้ยแม่บอก ราคาตะกอนกับแสนพุ่นละครับผม พุ่นนะ
ไว้ราคาแสนเหลือเครื่องเดียวพี่น้อง
ครับผม
เอา ท่านใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ เอาไปเลี้ยง พี่น้องตัวนี้
ถึงใหญ่ถึงยาวไหมครับตัวนี้ไหม
คักขนาดพี่น้องเป็นแม่บอกใหญ่ๆเลยผู้ใดมักของสูงของใหญ่ตัวนี้แหละคักขนาดพุ่นนะ
ครับ ถึงใหญ่ถึงยาวครับผม
สูง 145น้องเอรับประกันความสูงได้เลยเนาะ
แม่นครับผมรับประกันส่วนสูงเลยครับผม
รับประกันส่วนสูงได้เลยผสมเพชรลำโขงได้25 มื้อได้พี่น้องเด้อน้องเอเปิดไปในราคา57,000 บาท
ครับผม
ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาพี่น้อง
นะครับ
จบไปครับสำหรับตัวที่สองครับมาเมืองตัวต่อไปครับพี่น้องครับ พี่น้องมาเมืองตัวต่อไปครับตัวที่สาม
ตัวที่สามของใหญ่คือกันครับพี่น้องของแปลก
ของไง
ของแปลกของน้ำโชคครับผม
ไว้น้ำโชคเลยเนาะ
ไว้น้ำโชคครับผม
เดี๋ยวเยมากมากเด่นไว้น้ำโชคนี่
ครับผม
ซื้อมาย้ำใดนี่ถือเลขตุเทียนบ่เย
ถือเลขพร้อมครับซื้อมา78แล้วครับพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งจนบ่ขายแล้วพี่น้อง
ครับผมนี่แหละครับ
ตัวหนึ่งเดี๋ยวเยซื้อมาแต่พอไม่ขายเลยถือเลขดูไร
ครับผมแม่แยกลูกครับกับส่วนสูง145ครับผม
เอา ครับ
ประกันส่วนสูงเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม 145
นี่แหละ 145 ครับผม้
โอ
ทองว่างครับพี่น้อง
ของไงเลยพี่น้องเด้อ เมื่อรถนะสถานะท้องว่างเลยเนาะ
ทองว่างครับผม นี่ก็ใหญ่ยาวคือกันครับพี่น้อง
ใหญ่ยาวครับพี่น้อง
ครับผม คอตันจุลูเลยครับพี่น้อง
หลังซื่อดีเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
พุ่นนะครับ
หลังซื่อดีครับ เป็นเขาเพิ่นนั่นบ่เป็นจังซี่ก็คักขนาดนั้นเองเนาะ
แม่นครับพุ่นน่ะ
เพิ่นหน้าเขาเปิดดีขนาดเด้อพี่น้อง
หน้าเขาเปิด
เป็นควายหน้าตาดี
ครับผม เขาข้างหนึ่งก็งอลง
เอาพี่น้องมึง
ข้างหนึ่งก็ชี้ขึ้นฟ้าครับพุ่นน่ะ คอบักใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งบางตาเพิ่น ป๊าด คักขนาดพี่น้อง เป็นควายหน้าตาดี ยกดี เขาคอดีเลยเนาะ
แม่นครับ คอยางใหญ่เลยครับพี่น้อง
เขาคอดี เอิกบักพร้าวใหญ่ๆ พี่น้อง แข้งขายาว แข้งขาใหญ่ เก็บบ่ครบบ่กี่พี่น้อง เป็นควายยาวดีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่นครับ ถึงยาวถึงสูงถึงใหญ่ครับผม
สูง 145 ว่าติ
แม่นครับ 145 ครับผม
เปิดไปหลายปานใดตรงนี้นี่
ตัวนี้เปิดไว้ 53,000 ครับผม
53,000 บาทเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ คักขนาดพี่น้อง เมืองทางไทย
เออ อย่าลูก
เมืองไทยเพิ่นพี่น้อง เป็นควายท้ายใหญ่พี่น้อง ท้ายเปิดดี กกหางใหญ่ โอ้ คักขนาดพี่น้อง ท้ายใหญ่ดี ท้ายเครื่องดี ควายเครื่องดีพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าเขาเพิ่นเป็นกวาดลงหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แต่บ่ส่งผลใน บ่มีผลในการส่งลูกเลยพี่น้อง
บ่ครับ ลูกเขาเปิดสองข้างเลยครับผม
ได้ลูกมานำอยู่บ่เอ๋นี่
แม่นครับผม
แยกลูกไปแล้ว
ขายตัวผู้คือกันครับ
ตัวผู้
แม่นครับ ไปเที่ยวเวียดนามแล้วครับผม
ลูกเพิ่นก็เป็นตัวพ่อ ซ้ำพ่อพันธุ์ตัวบักใหญ่พุ่นละติ
ครับผม
เออ ไปเที่ยวเวียดนามแล้วเรียบร้อย
แม่นครับผม
แม่เพิ่นก็เป็นควายใหญ่ดีพี่น้อง สูง 145 แต่ว่าเขาเพิ่นเปิดทางหนึ่งกวาดทางหนึ่งเนาะ
ครับผม คันเขา
บ่ส่งผล บ่มีผลในการส่งลูกพี่น้อง
เสียดายตัวบักงาม
เปรียบเทียบง่ายๆ ตั้งแต่คนแขนกุดแม่นบ่เอ๋
ครับผม
เออ ออกลูกมาบ่กุดเด้อพี่น้อง เบิ่ง
มันคอบักใหญ่ครับพุ่นน่ะ
เขาคอดีขนาดพี่น้อง
เสียดายแต่เขานี่แหละครับพี่น้อง
บ่เป็นหยัง
ไว้ตัวบักดีไหม
เอาไปเลี้ยงเอาลูกกันบ่เอ๋
ครับผม
เออ คนเอาไปเลี้ยงเอาลูก
ไว้ตัวบักดี ตัวบักใหญ่ ตัวบักยาวครับผม
พาพี่น้องมาเบิ่งทางนี่ คนละคนละตัวเด้อพี่น้อง คันเบิ่งทางนี่ ตัวบักใหญ่ ตัวบักงามพี่น้อง
ตัวอย่างใหญ่เลยครับพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ
เอา ท่านใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงเอาลูกตัวนี้ เออ คักขนาด สูง 145
ครับผม
สถานะตอนนี้คือท้องว่าง
ท้องว่างครับผม
ขึ้นจักรอบไปนึงเอ๋
ยังบ่รู้ครับผมตัวนี้
เออ เพิ่งเขาเอาเข้ามาใหม่เนาะ
แม่นครับ เพิ่งมาใหม่ๆ ครับผม
เข้ามาใหม่ แยกลูกไปก็สิบ่ทันโดนดอกพี่น้อง
ครับผม
เออ ถ้าแยกลูกไปแล้วบ่ทันโดน ไปจับสัตว์ใส่พ่อดีๆ คือสิคักอยู่เนาะเอ๋เนาะ
ได้มาก็ให้โชคเลยครับ เออ 78 เลยครับ
เป็นควายนำโชค
ครับผม
ไม่แต่เสียถือเรียกอีกวันนี้จักสิขายบ่ขายได้พี่น้อง <laughs> เนี่ยวันที่ 1เนี่ยแต่ถือเรียกอีกจักสิขายบ่ขายพี่น้อง
ครับตัวบักใหญ่โอ้
ซื้อของแปลกมายามใดหมานโลดเป็นควายนำโชค
เสียดายควายตัวบักใหญ่ครับ
เบิ่งขนาดพี่น้องโอ้ย
เสียดายเสียดายควายงามครับ
53,000มาดิ
แม่นครับ
โอ้
นั่นครับ
53,000พี่น้อง
กินหญ้าบักดีไหมครับ
เมืองมาเมืองทางนี้พี่น้องจูงเมืองทางนี้ <laughs> เอาพี่น้องเมืองทางนี้เด้อ คนละตัวก็ว่าหันได้พี่น้องเนี่ย
นั่นนะครับคุณนะบักใหญ่ไหม
ขันมาทางนี้ก็เป็นเขากว่าพี่น้องแต่เป็นควายลักษณะดีละ
ครับผม
ลักษณะดีผิวพรรณดี ต้นโตดียาวดีพี่น้องกระดูกกระเดี่ยวใหญ่ เป็นควายโครงสร้างใหญ่ แต่ว่าคันว่าเห็นลูกเพิ่นแล้วเสียว่าเห็นลูกเพิ่นแล้วก็ ค่ากระดาษอยู่เป็นว่าเสีย
ครับผมลูกยังดีเลยครับผม
ลูกอย่างดีเนาะ
เขาเปิดสองทางครับผม
เสียเอเห็นลูกเพิ่นแล้ว ก็จังซื้อได้เนาะ
ครับผม
คันบ่เห็นลูกเฮาก็บ่กล้าซื้ออันนี้เห็นลูกเพิ่นแล้วว่าเพิ่นให้ลูก ดีก็เลยกล้าซื้อเข้ามา
นี่แหละครับมีแต่ตัวกินหญ้าดีๆครับ
เอา พี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นแม่แยกลูกมาสูง145สถานะตอนนี้ก็คือท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องไปจับสัตว์เอาใส่พอยังไงดีๆน้องเอเปิดไว้ในราคา53,000
ครับผม
บาทราคานี้ก็ยังต่อรองได้อยู่นะเอเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เหมือนยางใหญ่เลยครับพี่น้อง
เอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาเอาน้องเอฝากเบอร์โทรไปให้พี่น้องเฮานะครับบัดนี้
061ครับผม
061
058
058
3741ครับผม
3741เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยเนาะเอเนาะ
แมนครับผม
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันท่านใดอยากวิดีโอคอลเมืองตนตัวไม่กะทักแชททักไลน์น้องเอเข้ามา หรือว่าท่านใดอยู่ใกล้สะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอกกลับมาเมืองใดที่บ้านทับไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อกับน้องเอแล้วน้องเอก็มีรถรับส่งฮอดหน้าบ้านหน้าคอกคือเก่าเนาะเอเนาะ
ครับผม
เอามื้อนี้มีมาฝากพี่น้อง3ตัวครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ
กิน
เด็ดๆพี่น้อง
ครับกินหญ้ายิ่งเก่งครับผม
ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาครับผม เอามื้อนี้บ่มีหยังไรครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับสวัสดีครับ